สวยเดิมทั้งคันนะคะพี่นะใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มคันนี้ได้แม็กเดิมโรงงานนะคะ สีเทาดำนะคะ เกียร์ออโต้มีกล้องหลังด้วยสวยๆเลยนะ ช่วงล่างเดิมสภาพดียางอะไหล่ครบนะคะพี่นะ ภายในบอกเลยว่าสวยมากนะคะพี่ๆแม็กไลเนอร์เดิมโรงงานสวยๆ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน2ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะคะ เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ แถมส่วนลดให้จุกๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันไหนนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ Prerunner Entry นะคะ ปี 2022 คันนี้บอกเลยว่าสวยเดิมทั้งคันนะคะพี่นะใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มไฟหน้าสว่างสว่างเลยนะคะใสๆอ่ะคันนี้ได้แม็กเดิมโรงงานนะคะ สีเทาดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยสวยมากนะคะ เป็น 4 ประตูมีคิ้วกันสาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คกันดีกว่านะคะพี่นะแกะให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะ นี่เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะคะสวยๆนะน็อตทุกตัวไม่มีแกะมีถอดนะคะพี่นะรอยตรงรอยแต้มโรงงานอยู่ครบนะคะรถไม่มีอุบัติเหตุมาก่อนแน่นอนนะคะเข้าศูนย์เช็คศูนย์ได้เลย <laughs> มันจะฟาดหน้าหนูเกือบไปแล้วนะคะนี่เลยนะสวยๆเลยนะคะโอ้โหเม็ดอาร์คเป็นไงล่ะเปิดให้ดูทุกประตูเลยนะพี่นะช่วงลงช่วงล่างโครงสร้างเดิมทุกคันนะคะท้ายสวยมีกล้องหลังด้วยกันชนท้ายมีมาให้นะคะ ช่วงล่างเดิมสภาพดียางอะไหล่ครบนะคะพี่นะบอกเลยว่าครบเครื่องซื้อไปแต่ตังอย่างเดียวเอาไปขับได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะแม็กไลเนอร์เดิมโรงงานสวยๆ ตรงนี้ไม่มีแกะไม่มีถอนนะคะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเม็ดอาร์คเดิมสวยนะคะ และประกันเลยว่าไม่มีชนจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะใครได้ไปคือคุ้มนะคะ นี่สีข้อใบบางใส่แดวนะคะ พี่นะสวยๆเลยมาสีเดิมโรงงานด้วยนะ แล้วก็ถ้ามาหน้าร้านเนี่ยจะมีหนังสือตรวจรับรองคุณภาพรถวางให้ทุกคันมาดูได้นะคะเสน่ห์รถบ้านเปิดทุกวันนะคะ พี่นะเข้ามาดูรถกันก่อนได้นะคะ สวยๆเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ พี่ยังไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ ทุกคนเข้ามาดูก่อนได้ นี่เลยนะ สวยเป็นไงล่ะซอกประตูฝั่งนี้น็อตเนียนกริบไม่มีรอยแกะนะคะติ๊กเกอร์เดิมโรงงานก็ยังอยู่ครบนะคะพี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่าภายในบอกเลยว่าสวยมากนะคะ พี่ๆกว้างๆเลยได้เบาะผ้าเดิมไม่มีขาดเลยนะคะ สวยๆเลยนะจ๊ะคันนี้นะคะจะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนเนาะเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะคอนโซลด้านหน้าสภาพดีนะคะ พี่ๆนะ สมุดคู่มือนะคะมีมาให้ครบเลยนะคะ นี่เลยด้านบนนะคะบอกเลยว่าเนียนกริบนะคะ ไฟติดทุกจุดนะ ที่ใส่วงใส่แว่นมีให้นะคะ พี่นะกระจกด้านหน้าจะแสงได้นะ แล้วก็นี่เลยนะคะใบสคบระบุราคาชัดเจนนะคะ หน้าร้านเนาะทุกคนแล้วก็เลขไมล์ของนี้นะคะ อยู่ที่ 109,000 กิโลนะคะ ไมล์แท้นะเข้าศูนย์เช็คศูนย์ได้ไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่าปะห้องเครื่องสวยๆเลยทุกคนมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้านะคะ บอกเลยว่าเครื่องเนี่ยเดิมฟิตไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะคะ ไม่หลวมสตาร์ทติดง่ายเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันไป มาดูตัวคานกันต่อดีกว่านะคะคานเนี่ยเป็นคานเดิมลงงานนะคะพี่ๆโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีชนมาก่อนแน่นอนนะคะ สบายใจห่วงได้เลยนะนี่เลยนะคะน็อตเนียนกริบนะคะฝากระโปรงเดิมมีแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยนะทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันเนาะแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุด1ปีหรือ10,000 กิโลด้วยคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายหน้าร้านอยู่ที่ 669,000 บาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ทักเพจเข้ามานะ เอาส่วนลดไปเลยนะคะ 70,000 บาทนะคะ มีคันนี้คันเดียวนะคะ ที่ลด 70,000 บาทนะคะ มีคันเดียวในเต็นท์นะ หรือว่าทุกคนจะเลือกเป็นของแถมมืออื่นก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจแล้วโปรโมชั่นพิเศษนะคะ สามารถแคปแล้วก็ติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลยนะ หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี4เพจตามนี้เลย แล้วก็มีTikTok 2ช่องทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหน สามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลยนะ อยากได้รถสวยตรงปกไว้จกตามมาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน2